Skill cooldown อยู่
ออกไปซ้าย น็อกน็อกน็อก
Double kill.
เกมไม่ได้ยิน ถ้าได้ยินก็คุยไปนานละเฮ้ย
เอ้า ทำไมไม่มีตรงนั้น
เฮ้ย
ไม่ใช่เลยนะ หนูอะถามพี่หนูว่าอย่างไรพี่ไม่ตอบหนูสักทีเนี่ย
ก็มันไม่ได้ยิน
ไม่หนูเนี่ยปิดไมค์ในคอมอะไรนี้
Triple kill.
เดี๋ยวพี่จอดนะ ง้างง้างระเบิดได้ไหมง้างระเบิดได้ไหม
ไม่มีแล้ว
ลงมาตรงนี้นะ สวยละ
อืม อืม
โอเค ได้อยู่ได้อยู่
อืมไม่เป็น ไม่เป็นที่เซีย จริงจริงจริงๆปีกนกฟ้าไหม
สวยแล้ว เพื่อนมาช่วยแล้วไม่เป็นไร เพื่อนมาช่วยแล้ว
ขอบคุณนะ
หลังเข้าเพื่อนหลังเข้าเราอีกพี่เออหลังเข้าเรา เรียบร้อย
เออ
ไม่แฟร์เลย โอ้โห
อะไรอ่ะ
แบบมาเข้าหลัง
เอาตีเดียว
ปาร์ตี้สุดท้ายแล้ว